มาจ้ากำเงินกำทองจ้า อันนี้นะคะกำเงินกำทองใบเงินใบทองอยู่ตรงนี้ค่ะ วิธีหาเงินหาทองนะคะ ของฟรีมีอยู่ในป่าเก็บมาเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายอีกสักหนึ่งคลิปเด้อค่ะเด้อพี่ๆน้องๆจ้า ยายสนยายสนมาทำอะไรยายสนทำอะไรตอนนี้ อันนี้คือใบไม้ค่ะ ใบซาวน่าวาสตันนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นใบกล้วยบู บ้านเขาจะเรียกใบกล้วยบูหรือว่า ใบเบิร์สนั่นเองค่ะ ใบเบิร์สที่ว่ายายสนไปเก็บมาจากคลิปที่ผ่านมานั่นแหละค่ะ เอามาทำใบซาวน่าวาสตา ซาวน่าวาสตาคืออะไร ซาวน่าวาสตาก็คืออันนี้นะคะเด้อเวลาเขาไปเข้าซาวน่า เราจุดซาวน่าเราสุมซาวน่านะคะ แล้วทีนี้เราสาดน้ำลงไป สาดน้ำลงไปในหิน แล้วทีนี้ไอความร้อนของน้ำที่ว่าหินมันร้อนๆมันก็จะพุ่งขึ้นมา มาหาตัวเราแล้วทีนี้ตัวเราก็มีเหงื่อออกมาแล้วทีนี้เราก็ฟาดหลังอย่างกันนี่แหละค่ะ ฟาดหลัง ฟาดหลัง ฟาดขา ฟาดแขน ฟาดตามตัว ฟาดเพื่ออะไร คือว่าให้เลือดลมมันวิ่งนั่นเองค่ะ เขาก็จะฟาด ฟาด ฟาดตามแขนตามขาตามเนื้อตามตัวให้เลือดลมมันวิ่ง ในช่วงฤดูหนาวด้วยค่ะเด้อจะขายดี แต่ในช่วงนี้ถามว่าขายได้ไหม ก็เอากิ่งสดๆแบบนี้นะคะ ถ้าในเมืองเขาขายได้ค่ะ แต่สำหรับบ้านยายสนมันเป็นหมู่บ้าน มันเป็นเป็นตลาดในอำเภอในตำบลอะไรอย่างกันนี้นะคะ แล้วทีนี้มันก็เป็นป่าไม้ล้อมรอบ พอป่าไม้ล้อมรอบเขาก็ไปหักเอาเองเขาไปหาเอาเองค่ะ มันขายไม่ได้ แต่คนไหนที่ว่าอยู่ในเมืองอันนั้นตึกราบ้านช่องมันไม่มีที่จะไปหาเก็บเขาก็ไปซื้อในตลาดกำหนึ่งก็ห้ายูโรนะคะ กำหนึ่งห้ายูโรสดๆแบบนี้อย่างกันนี้แหละค่ะเขาก็ไปฟาด แต่ทีนี้ถามว่าจะขายดีในช่วงไหน มันจะขายดีในช่วง ฤดูหนาวนะคะฤดูหนาวแล้วก็ช่วงคริสต์มาสในช่วงคริสต์มาสเวลาเทศกาลคริสต์มาสนะคะเขาจะหยุดงานกันแล้วทีนี้เขาก็จะสังสรรค์ ในครอบครัวแต่ละครอบครัวหรือว่าเพื่อนฝูงอะไรอย่างกันนี่เขาจะสังสรรค์กันแล้วเขาก็จะมีการดื่มมีการเข้าซาวน่านั่นแหละค่ะเขาก็เอาไว้ฟาดหลังในในประเพณีของเขาว่างั้นเถอะแต่ทีนี้ถ้าว่าไม่ใช่เทศกาลเขาก็จะเข้าแบบอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งสองครั้งอะไรอย่างกันนี้เพราะว่าใบซาวน่าอันนี้ค่ะ ฟาดหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งได้ บางทีสี่ห้าครั้งก็ได้ ฟาดจนกว่าใบมันแบบมันจะเหลือแต่ก้านก็มีค่ะ บางทีนะคะเนาะเพราะว่ามันไม่ร่วงทำไมถึงบอกว่ามันไม่ร่วง เวลาเราเก็บนะคะ เราจะรู้วิธีเก็บด้วย ถ้าว่าเราไม่รู้วิธีเก็บใบมันก็จะร่วง อย่างเช่น นี่ยายสนไปเก็บมาเนาะค่ะเนาะ ในวันยุหนุดวันยุหนุดคือว่าวันกลางฤดูร้อนของฟินแลนด์นั่นเอง กลางฤดูร้อนของฟินแลนด์ หลังจากกลางฤดูร้อนของฟินแลนด์แล้วทีนี้เราก็ จะไปเก็บใบอันนี้นะคะเนาะ จะดูว่าในช่วงเดือนมืดเดือนหงายแต่ถ้าช่วงเดือนมืดเขาจะไม่ร่วงแต่ถ้าช่วงเดือนหงายอันนั้นนะคะเขาเรียกข้างขึ้นข้างแรมนะคะเนาะถ้าข้างขึ้นเดือนเดือนเดือนมันเดือนเดือนมัน ข้างแรมเนาะไอ้นุชเนาะ ถ้าข้างแรมเดือนเขาเรียกว่าอะไรภาษาไทยบ้านเราถ้าข้างแรมใช่ไหมคะเดือนมันจะมืดใช่ไหมคะถ้าข้างขึ้นเดือนมันก็จะขึ้นอะไรอย่างกันนี้ถ้าข้างแรมนะคะเขาให้เก็บในตอนข้างแรมถ้าข้างขึ้นเดือนมันขึ้นอะไรอย่างกันนี้ใบไม้มันจะร่วงเขาต้องมีมีนัยยะที่ว่าจะให้เราเก็บนะคะไม่ใช่ว่าเก็บสุ่มสี่สุ่มห้าได้แต่ว่าบางทีก็ลักไก่เอาคือเก่าพี่น้อง <laughs> จะไปรอแต่เดือนมืดเดือนหงายไม่ได้หรอกบางทีน่ะยายสนเคยทำนะคะเด้อทำสี่ร้อยห้าร้อยเจ็ดร้อยอะไรอย่างกันนี่ก็มีเราจะไปรอในช่วงเดียวน่ะมันไม่ไหวหรอกบางทีเขาก็บอกว่าเธอเก็บในช่วงนี้มันเลยยามเลยเวลาแล้ว บางทีมันก็ไม่จริงนะคะพี่ๆน้องๆจ๋าเพราะว่าบางทีในป่าโล่งในป่าโล่งใบเขาจะแก่ก่อนอะไรก่อนอย่างกันนี้ทีนี้ตรงไหนในป่าทึบมันจะขึ้นทีหลังอันนั้นเราก็เก็บได้อยู่บางทีก็ฝืนธรรมชาติเหมือนกันเด้อไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องไปเอาตามประเพณีเป๊ะเป๊ะดอกค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าเราทำเยอะถ้าเราทำสี่ห้าสิบกรัมร้อยกรัมอะไรอย่างกันนี่มันก็ไม่เป็นไรเราก็ทำไปเก็บไปทำไปเก็บไปแต่ทีนี้ถ้าเราทำเยอะๆอันนั้นแหละค่ะถ้าประเพณีของเขาจริงๆทำให้ถูกต้องจริงๆหรือว่าเอาจริงๆก็คือว่าก็นั่นแหละค่ะเหมือนอย่างที่บอกนั่นแหละค่ะก็เอาในช่วงเดือนมืดนั่นเองค่ะหลังจาก เทศกาลฤดูร้อนผ่านเนาะค่ะก็นับวันเอาแต่ทีนี้อันนี้นะคะเราจะจัดเก็บอย่างไรจัดเก็บยากมากถ้าไม่จัดเก็บยากมากคนก็ทำขายกันเยอะแล้วนะคะ อันนี้ในวิธีการจัดเก็บนะคะเดี๋ยวรถมาแป๊บนึงนะคะเด้อเสียงดัง ในวิธีการจัดเก็บจัดเก็บเราจะเอาไว้ที่ทึบแสงนะคะที่ทึบแสงไม่ให้แสงตะวันสาดส่องเข้าไปถ้าว่าแสงตะวันสาดส่องเข้าไปใบก็จะเหลืองแล้วทีนี้ถ้าเราจัดเก็บไม่ดีเอาไปห้อยไปแฝนอันนี้ยังไม่ได้มัดนะคะเด้อ อันนี้ยังไม่ได้มัดไม่ได้กำเราไปแฝนติดกันอย่างกันนี้ช่วงที่ติดกันตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นลาจะเป็นลานั่นเองค่ะถ้าเราไปแฝนติดกันแบบนี้ก็จะเป็นลาเราเวลาเราแฝนเราจัดเก็บเราจะต้อง ให้ระดับไม่ให้มันติดกันอะไรอย่างกันนี้ปล่อยปล่อยวิชาเราเด้อพี่น้องเด้อปล่อยของแล้ว <laughs> ทำไมถึงปล่อยของตัวเองหมดแรงทำแล้วเมื่อก่อนนะไม่ปล่อยวิชาให้ใครรู้ดอกอักเอาคนเดียวอ้าวขอแหนบนิดนึงเด้อพี่น้องเด้อจะได้ไม่ซีเรียสอันนี้เราจะห้อยห้อยแบบนี้นะคะ ห้อยแบบนี้ไม่ให้มันติดกันถ้าติดกันแบบนี้ตรงนี้เหลืองหมดเป็นลาหมดค่ะพี่ๆน้องๆจ๋าเราก็จะห้อยแบบนี้แล้วทีนี้วิธีการห้อยวิธีการแขวนด้วยค่ะพี่ๆน้องๆจ๋าเราจะดูด้วยว่าแสงน่ะถ้าเราไม่มีบ้านไม่มีโรงไม่มีฉางอันนั้นไม่มีที่จัดเก็บเราก็ทำไม่ได้ นั่นแหละค่ะ ถึงบอกว่าอยู่ที่นี่เงินทั้งนั้นอยู่ในป่าทำไมไม่ไปหาเอาทำไมไม่ไปเก็บเอาทำไมไม่ไปทำมาขายเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเด้อค่ะเด้อมันก็ยากเหมือนกัน อันนี้ก็มาแชร์ให้กันฟังอันนี้ยายสนก็มาปล่อยวิชาเด้อค่ะเด้อเพราะว่าอะไร <laughs> ไม่ไหวแล้วแขนตัวเองนะคะ แขนตัวเองไม่ไหวแล้วใครจะทำขายก็ทำนี่แหละค่ะ ตามที่ยายสนบอกมันไม่ใช่เรื่องยากหรือเรื่องง่าย แต่ว่าให้ขยันเอาไว้ด้วยค่ะพี่น้องจ๋าแต่วิธีการเก็บใบไม้ว่าเอาใบไม้แบบไหน เอาใบไม้ลักษณะไหน เพราะว่าต้นเบิร์ชรู้สึกจะมีหกสายพันธุ์หรือเปล่านี่แหละค่ะ บางสายพันธุ์เอามาฟาด ใบอย่างกันนี้เอามาฟาด ก็คันตัว บางสายพันธุ์ฟาดปุ๊บก็ติดตัวตึ๊บตึ๊บอะไรอย่างกันนี้ แต่สายพันธุ์อันนี้ที่ยายสนเก็บมาอันนี้นะคะเด้อจะมีราคาแพง ขายกำละห้ายูโรเจ็ดยูโร คนเฒ่าคนแก่คนโบราณจะไม่ติเลยค่ะ เพราะว่ามันจะมีอยู่สายพันธุ์หนึ่งที่ว่าทำใบซาวหน้าได้คือว่าอันนี้แหละค่ะของแท้เขาก็เรียกว่าของแท้พี่น้อง <laughs> มีของแท้ของเทียมคือกันเด้อบางทีน่ะ บางทีก็บางบางคนนะไม่ใช่บางทีบางคนก็เก็บคือว่ามันหายากเขาก็เอาผสมกันแต่ว่าเขาจะเสียบไว้ข้างในเขาก็จะลักไก่เสียบไว้ข้างในแต่ยายสนน่ะจะเอาล้วนๆเลยค่ะ เพราะว่ายายสนอยู่ป่าอยู่ดงยายสนรู้จากที่เอายายสนก็จะเอาแบบล้วนๆเลย เอาเฉพาะใบของเขาอันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวบอกนิดนึงเราดุสโกยบุอันนี้เป็นเราดุสโกยบุของแท้เด้อค่ะเด้อเพราะว่าโกยบุก็คือว่าต้นเบิร์ดอันนี้เป็นของแท้แน่นอนค่ะ แล้วทีนี้อันนี้ยางมัด เอายางมัดไปขายแบบนี้เขาก็ติเขาไม่ชอบ เพราะว่าพอเขาพอเขาฟาดเสร็จเขาจะไม่ไปทิ้งขยะเขาก็โยนเข้าไปในเตา ให้ให้แบบเอาไปเผาทิ้งนะคะพอเขาไม่ได้ใช้ แต่ทีนี้เราใช้อันนี้ก็มาเอโอ้ยแกนมาไล่ตามมิตะ รหัสนาวหาเอเอ็นเอ็นโอ้ยแกน ถ้าเราใช้ยางมัดแบบนี้เขาก็เลือกอีกค่ะ บางคนเนาะคนสมัยเก่าแต่คนสมัยใหม่นี่เขาก็ไม่ติแล้วค่ะ เพราะว่าเราทำยาก คนสมัยเก่าเขาจะใช้อันนี้นะคะเขาจะใช้อันนี้หมุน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 แบบนี้นะคะ หมุนหมุนแบบนี้ หมุนแบบนี้เสร็จแล้วก็จะไปทำ เขาก็จะไปมัดไปทำนะคะเขาก็รู้วิธีมัดวิธีทำของเขาแต่กว่าเราจะทำได้แต่ละกรรมนะคะมันยาก เพราะว่าคนสมัยเก่าเขาจะชอบแบบของโบราณไงค่ะเขาเรียกว่าของโบราณคือว่าเอากิ่งของเขาเนี่ย พันแบบนี้อันนี้จะได้ราคาเด้อค่ะเด้อถ้าเราไปขายถ้าเราเอากิ่งของเขาก้านของเขาไปมัดไปทำเนี่ยค่ะเขาจะทำเป็นวงแหวนก่อนแล้วเขาก็สวมลงไปอย่างกันนี่แหละค่ะ มันก็หลวมแต่ว่ามันก็ ดูไม่สวยแต่ว่ามันเป็นประเพณีของเขาอันนี้จะขายดีขายได้ราคา แต่เราเอายางแบบนี้ไปเขาก็จะตินิดนึงเด้อค่ะพี่ๆน้องๆจ๋าแต่มันสะดวกเราแม่สี่ห้าร้อยกรัมเจ็ดร้อยกรัมมัวจะมาหมุนแบบนี้ ไม่ต้องทำอะไรดอกพี่น้อง <laughs> ไม่ต้องทำอะไรแหละหมุนมันก็ไม่อยู่นะคะ เราจะต้องทำเป็นวงแหวนแล้วก็สวมลงมาอย่างกันนี่นะมันหมุนไม่ มันจะต้องทำมันยากมาก แต่ว่าเขาชอบของโบราณไงค่ะ แบบนี้ ถ้าว่าใช้อันนี้ อันนี้แหละค่ะ ก็มาแชร์ให้กันฟังวิธีหาเงินอยู่ที่นี่ ถามว่าถ้ารู้จักวิธีหามันก็ไม่ยากค่ะ แต่ถ้าเรามีที่มีทางเก็บมันก็ไม่ยาก แต่ว่าสำหรับคนไหนที่ว่ามันไม่มีที่มีทางที่จะเก็บอันนั้นแหละมันก็ยากสำหรับในการจัดเก็บเนาะค่ะเนาะโอเคนะคะยายสนก็มา แชร์ให้พี่ๆน้องๆได้ชมในการทำมาหากินในต่างแดนเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋าอย่างไรยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจค่ะ ที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมา ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ